เอาละครับ สวัสดีครับพบกับผม BIGBIGTV ครับวันนี้อยู่เกม S.T.A.L.K.E.R Shadow of Chernobyl ใน part ที่ 10 แล้ว โอเค ครับ ตอนนี้เป้าหมายเรามีเพียงหนึ่งเดียวนะครับผม นั่นก็คือไปให้ถึง ไปไหนวะ เข้าไปใน จุดนี้ โอ้เฮีย มีคนยิงใส่เรา มี artifact ด้วยว่ะ เก็บก่อนดีกว่า เฮ้ย นั่นไง กูเจอแล้ว คนยิงใส่ คนยิงใส่มันเยอะจังวะ มึงไม่กระสุนเยอะกันจริงๆ โอเค โหลด ผมมีกระสุนนี่สไน19 นัด โอเค ต้องใช้ละ จังหวะนี้คือศัพท์รัสเซียมั่วซั่วไปหมดผมฟังไม่ออกนะผม โอเค ไล่ค่อยๆไล่เคลียร์ครับ ตอนนี้ผมไม่รู้จะพูดอะไรเลย มันเป็น mission ใกล้ คือมันใกล้จบแล้วแหละในเรื่อง แล้วตอนนี้ทำไมยุงเยอะเยอะ โอเค drop มี artifact อะไรก็ไม่รู้ เก็บมั่วไปหมดแล้วตอนนี้ เฮ้ย อะไรวะ ฝาก อุ้ยแม่ง ฮอแม่งโดนยิง ไม่รู้เหมือนกันครับ ยิงไปก่อน ว่าไงครับพี่ หลบ โหลด ลุก ยิง โอเค เฮ้ย ปืนแจมพอดี โหลด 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 ขอ มีสองกระบอก อะไรของมึงวะ โหลด drop หนึ่ง โอเค drop กัน เราจะบอกนี่ยังไงเนี่ย โอเค เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยแม่ง ทหารว่ะ ทหาร ต้องยิงสู้ทหารครับ โอ้ พอยิงสู้ทหารแม่งเดินช้าเฉยเลย ไม่ใช่เรื่องดี โหลด แป๊บ โอเค ปืนดีครับแต่ว่าระยะนี้ยิงสู้ไม่ได้ โอเคเป้าหมายของเราคือเข้าไปในที่ทำงานให้ได้ ยังไงก็ได้โอ้โหโอ้เชี่ย มันขัดเยอะจังวะ มันตายดิ ขออนุญาตแป๊บ โอ้มันกระสุนก็เยอะเลย ปืนมันดีกว่าเราไหมปืนมันแย่กว่าเรา ปืนแย่กว่ากูก็ไปแล้ว ครับจังหวะนี้ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นครับเฮ้ย แม่งบังคับเราอีก5 นาทีบรรลุธรรมไอเวนเอ้ย วิ่งใส่แล้ว ตอนนี้แม่งสับสนวุ่นวายโอ้โหโว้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 เฮียแม่งสับสนวุ่นวายไอสัตว์กูรักษาตัวเองนิดเดียวเงากูเลยนะเงากูเลยนะ โอเค ไม่สนใจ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  ผมไม่สนใจแล้วครับตอนนี้ เราต้องวิ่งไปให้ถึงเฮ้ยมีตัวที่ขวาง ใครขวางกูยิงแค่นั้นแหละใครขวางกูยิง โอเคออกมาข้างนอกแล้วโอ้โหตรงข้างหน้าแม่ง4 5 6 7 ตัว ก็ไม่รู้เหมือนกัน วิ่งสู้ไปกัน เฮ้ยแม่งมันก็ไม่ได้ล้มง่ายๆด้วยนะไอ้พวกเวร ไงพี่ชายร่วงหนึ่ง พี่ชายว่าไง โอ้โหเฮียกระสุนเฉียวหัวพี่ชายอย่างเดียวเลยมึงเข้าเป้าให้กูว่างหน่อยเฮ้ยปืนกูระดับโหดเลยนะ โอเค ขอเก็บ พอดี โอเคได้ปืนใหม่แล้วครับ ยังไม่ใช่ทางนี้ไปทางไหนวะเข้าทางนี้โอ้เชี่ยฟาดฟาดฟาดลูกบด ชี้ชี้ชี้ เฮ้ย กูยิงไส้ไหลเลย เฮ้ยอะไร มึงอะไรมึงทำอะไรเมื่อกี้มึงทำอะไรโอ้โหโอ้โหกูโดนอะไรกูโดนอะไรวะเมื่อกี้ เกือบล่ำร้องอันโหลดดับดับดับ ขอปืนใหม่โอเคโอ้โหไอ้ห่าเอ้ยแม่งเอา RPG ยิงกูช่างมันแล้วกันจังหวะนี้ผมไม่สนครับโดดลงข้างล่างถูกต้อง โอเค นี่มัน mission สุดท้ายแล้ว สุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้ครับ โอเคเรารีบไปดีกว่า โอ้ยโอ้ยเหี้ยเฮ้ยลืมโหลด
Whatever you wish, it will be granted. Come to me.
โอ้โห เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอสัตว์มาถึงยิงนัดแรกปืนขัดเลย กูจะบ้า
The time has come.
โอ้โห
I see your wish.
เฮียมึงอยากกอกหูกู โดนกอกหูครับจังหวะนี้ ยิงลงหมด
What you want is here, Stalker.
กูรู้แล้ว
Come.
อย่าไซโคกู หยุดไซโคกูสักที โอ้โหอุ้ยจะตายจะตายฟากจะตาย
Come to me. You will gain what you deserve.
วิ่ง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  ไอ้เชี่ยเอ้ย กูต้องทำยังไงวะเนี่ย โอเค
The time has come. I see your wish.
กูรู้ว่ามึงเห็น แต่มึงช่วยหยุดยิงกูก่อนได้ไหม จังหวะนี้แม่งกูชิบหายแล้วโอ้ ชุดเราแม่งกระจอกหรือยังไงวะ
Only one can be rewarded.
กูรู้ว่ามัน ได้แค่คนเดียว แต่โอ้โหแม่ง10 กว่าตัว ผมแม่งบ้าไปแล้ว แม่งเอ้ยทำไงดีวะ
Your path ends here.
มึงช่วย หยุดกอกหูกูสักที
Come to me.
อะไรไอ้น้อง โอ้ยติดขอบสนาม โอ้แม่ง โอ้ย
The time has come.
โอเค
I see your wish.
โอ้ผมแย่แล้วตอนนี้ ผมแย่ โอเค ถึงเวลาต้องเปลี่ยนครับ โหลด
Your path ends here.
ยิงล่วงไอ้ห่า
Come to me.
โอ้โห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  คือเกาะผมแม่ง ไม่ใช่ว่าเกาะผมไม่ดีนะ เกาะผมแม่งอย่างดีเลยแต่แบบกันเหี้ยอะไรไม่ได้เลยจังหวะนี้
Only one can be rewarded.
โอ้เลยพวกเหี้ยนี่แม่ง ไม่พกยาต้าน กูกำลังถามหาเลย โอเคยาต้าน พวกอาร์ติแฟกต์ก็ไม่มีอะไรช่วย
Come to me. You will gain what you deserve.
โอ้ ต้อง drop แล้วครับ โอเค
The path has ended, human.
โอ้ยกูโดนกอกหูไม่เว้นแต่ละวันเลยตรงนี้
Come to me.
ไม่ใช่ไม่เว้นแต่ละวันนะแบบแม่งโดนตลอด โอ้ย อะไรของมึง เชี่ยแม่งหลอนไอ้เหี้ย
What you want is here, Stalker.
เกมบั๊กไอ้ สัตว์
Come.
กูรู้กูรู้กูรู้โอ้โอ้โอ้ ว่าไงว่าไงล่ะพี่ชาย ขอยา กูมีกระสุน300นัดอะกูยึดจากพวกมึงมาทั้งนั้นแหละ
The time has come.
กูรู้ว่าเวลาถึงแล้ว
I see your wish.
ครับทุกคนต้องอดทนหน่อยนะครับผมเพราะดีว่ามันกอกหูอย่างนี้เราไปเรื่อยๆเลยครับมันจะไม่ยอมหยุดจนกว่า ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไอ้สัส
Whatever you wish, it will be granted.
โอเคขออนุญาต save เพราะว่า
Come to me.
ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นโอ้โห โอ้โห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  เฮ้ย แม่งแย่ละ โอเค
The time has come.
ดับ
I see your wish.
โอ้โหมึงดักกันอย่างนี้ คือผมไปไหนไม่ได้จริงๆเนี่ยนะดู โอ้โหแม่งมาถึงแม่งเดินใส่อย่างเงี้ยครับ
The path has ended, human.
โอ้โหคุณดู
Come to me.
คุณดูคุณดูโอ้โห คือ Stalker แม่งเป็นเกมที่แบบว่ามึงไม่ตายมึงเลี้ยงไม่โตแค่นั้นแหละครับ ผมจะต้อง unload แล้วก็ drop ว่าไง
The path has ended, human. Come to me.
ไม่มีระเบิดมือด้วย ความชิบหายแม่งมาเยือน ครับระดับหมอลำ กูล็อกหัวก่อน ผมต้องสู้ทั้งรังสีสู้ทั้งไอ้พวกหานี่
Come to me. You will gain what you deserve.
โอ้ ตายหาแล้ว เออ กูไม่รู้จะพูดยังไงเลยตรงนี้ อะไร ให้ดูพวกแม่ง
Only one can be rewarded.
โอ้เชี่ ยแม่ง คือผมไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงแล้วครับตอนนี้ปัญหาของผมก็คือ ผมไม่สามารถฝ่าดงไอ้พวกเหี้ยนี่ได้ ฝ่าได้แล้วมั้ง
Your path ends here.
โอเค
Come to me.
หนทางกูมันจบอยู่ที่นี่เลยแหละ มึงไม่ต้องเรียกให้กูมาหามึงหรอก โอเค เฮ้ย โอเคกูจะตายจะตาย
The time has come. I see your wish.
แม่งนี่ก็กอกหูกูจัง กูรู้แล้วไอ้เหี้ยว่ามึงอยากให้กูเข้าร่วมกับโมโนลิทไอ้เหี้ยแต่มึงก็ช่วยดูกูหน่อย
Whatever you wish, it will be granted.
ขออะไร ได้เสมอขอบใจ
Come to me.
ขอบพระทัย thank you ทีหลังไม่ต้อง โอ้ยแม่งรังสีเป็นล้าน แล้วยาเหลืองผมก็มีแค่ไม่กี่กล่อง
The path has ended, human.
โอเค
Come to me.
ต้องไปทางไหนวะเนี่ย แล้วก็ไม่รู้ข้างหน้าปลอดภัยไม่ปลอดภัย
What you want is here, Stalker.
โอ้ยตรงนี้
Come.
ไปหา Witch Tanker ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ เราจะไป ตามล่า Witch Canter ไม่ได้ครับ มันไม่ใช่จุดประสงค์แรกที่เราต้องการ
Your path ends here. Come to me.
โอเค ล่วงแล้วมึงอะ มึงมีไหม โอ้ยไม่มี ใครก็ไม่มี ตามหาใครใครจะไม่มี
The time has come.
โอเค
I see your wish.
คือตอนนี้เป็นเรื่องของการบริหาร ทรัพยากรละ จริงๆ กูเดินวนนั่นแหละจนกว่าเฮ้ยน่าจะทางนี้ ใช่หรือไม่
Whatever you wish, it will be granted.
โอเค
Come to me.
ขอเปลี่ยนชุด เป็นชุด เอ็กโซ เจอชุด exoskeleton พอดีครับ จริงๆมันเป็นชุดที่
Only one can be rewarded.
ผมไม่ค่อย ใช้นะ โอ้ ผมไม่มีทางเลือกแล้ว โอเคโหลด จะหมัดจะมวยจะอะไรก็เข้ามาพวกมึงอะ กูหลบอยู่หลังกล่องนะจังหวะนี้
Whatever you wish, it will be granted. Come to me.
ขอเปลี่ยนไปใช้อันนี้ดีกว่า ว่าไงว่าไงมึงอะ เข้ามาพี่น้อง โอ้โหเฮียยิงปุ๊บปืนขัดปั๊บ สมแล้วที่เป็นปืนนา
The path has ended, human.
โต้ โดน nerf ตลอด
Come to me.
กูรู้แล้วไปไม่ได้ครับไปไม่ได้ เฮ้ย โอ้แย่ละ
Come to me. You will gain what you deserve.
รถ ตายหมดยัง โอเค
The path has ended, human. Come to me.
เราก็จะโดนกอกหูอย่างเงี้ยเรื่อยๆเนี่ยยาเหลืองกับกระสุน ตอนนี้ที่ผมต้องการคือยาเหลืองครับ
What you want is here, Stalker.
ยาแดงก็ได้ อะไรก็ได้ที่ลดรังสีตอนนี้
Come.
โอเค ตัวหนักมากเลย แต่ว่าใส่อันนี้แม่งแบกน้ำหนักได้เพิ่มอีกเป็น70เป็น80 80แล้วยังไงก็ไม่รู้
The time has come.
เวลามาถึงแล้ว กูเข้าแล้วกันนะเฮีย โอเค โอ้โหแลบพิเศษ โอ้โห แล้วกูต้องทำยังไงเนี่ย โอ้โห31ตัวพ่อมึง เอาแล้วตอนนี้ผมเจอมหากรรม บูล้างผลาญแล้ว เฮ้ย กูใส่สิ่งที่เรียกว่า skeleton suit แล้วแม่งส่งพลังจังวะ โอ้ยืนรับ damage ได้อยู่ โอ้ปกติชุดทหารปกตินี่ยืนรับไม่ได้นะครับผมบอกเลย รถ เราไม่มี M ค่อยๆเก็บไป มี30ตัว กูไล่ยิงเรื่อยๆครับ มามึงมากูกับมึงอะยิงได้เรื่อยๆเอาปืนหมด ปาก ว่าไง มีใครจะเอากับกูอีกไหม โอ้โหพวกมึงด่าหน้ากันเข้ามาเลย โอ้ยด้านหลังด้านหลัง เหลือ30ตัวทีนี้เหลือ18พวกมึงคิดว่าไง ออกมา เติมยานิดหน่อย ล่วง โอเค เราเสียคือเราจะวิ่งไม่ได้นะครับ คือจังหวะนี้นี่พึ่งพาความสามารถเกาะอย่างเดียวครับ โอเค เก็บกระสุนที่เป็นประโยชน์ ต้องใช้อันนี้แล้วแม่งมีเยอะ600กว่านัดละ พวกมึง มีแค่ตัวเดียวเองเหรอวะ น้อยไปนะ ข้างหน้ากูเนี่ยกี่ตัวก็ไม่รู้ ลองดูครับเฮ้ย แม่งมันเอา เฮ้ย อะไร เฮ้ยโหลดก่อนขอหลบ เฮ้ยมีเลือดไหลนิดหน่อย โอเคค่อยๆยิงยิงแล้วโหลด ไอพวกนี้บางอยู่ อะไรพวกหนาเฮ้ยหนาแม่ง หนามันต้านได้อยู่ อะไรมันก็ต้านได้แค่นั้นแหละ โอเคโหลด นี่แหละที่การรังสี ช่วงนี้เป็นช่วงของการฟาร์ม เช็คค่อยๆเช็คห้องครับต้องเช็คห้อง เช็คห้องเรื่อยๆ คือไอ้ปืน Gauss Cannon อะไรเนี่ยคือผมก็อยากใช้นะแต่ว่าแม่งมันไม่ค่อยมีความจำเป็นอะเรื่องของเรื่อง โอเค อันนี้มีอะไรก็เก็บให้ทั่ว กลายเป็นเกมหลอน วิญญาณหลอนเลยเฮียกูมี9คนพร้อมที่จะฆ่ากู แต่แม่งอยู่ไหนไม่รู้ อยู่ไหนไม่รู้กูเจอแล้วหนึ่ง โหลด โอเคเดินต่อ แม่งมี9ตัวไอเวนเอ้ยเฮ้ย ผมว่าผมเจอละ ทำไม ว่ายังไง โอเคลบ เหลือ8เหลือ7เหลือ6โอเคโหลด เฮ้ยแม่ง เหลืออะไรเหลือ5แม่งเอ้ยตัวนี้ใส่เกาะนะ ก็แล้วยังไงใครแคร์ เดินใส่อะครับ ปล่อยไรเหลือ4ตัว เหลือ3เฮ้ยแม่ง มาใกล้มาใกล้เฮ้ยเติมเลือด โอเค ลด เก็บให้หมดครับต้องเก็บให้หมด เดี๋ยวจะตีนเราอีก เหลือตัวเดียว มึงออกมา อ้าว ตัวหนึ่งไปไหนไม่รู้เบอร์ แล้วนี่อะไรเนี่ย ใช้กระปืนให้มันมีกระสุนเยอะ โอเคระเบิดหนึ่ง โอเคโหลด โอเค โอเค โหลด โอเคระเบิด โอ้โหปืนพังด้วย เจ๋งชิบหายเลย ปืนไม่ที่อะไรเนี่ย แล้วกูโดนอะไรเนี่ย อ้าวภาพตัด โฮโลแกรม เหี้ยจนเกมจะจบอยู่แล้ว
Hello, Strike.
ไงสเต ล็อก
I see you have many questions for me.
มีคำถาม มากมายดิ
Well, ask them,
งั้นก็ถามเลย
and then we can decide what to do with you.
เดี๋ยว กูตัดสินใจเองว่าจะยังไงกับมึงต่อมึงเป็นใคร
We are the result of an experiment
เราคือสิ่งทดลองที่หลงเหลือมาจากพลังเหนือธรรมชาติชื่อ
aimed at creating a super-consciousness called
ว่า C Consciousness
C consciousness.
เป็น7 บุคคล
The consciousnesses of 7 volunteers were connected during the experiment leading to the creation of the super-consciousness that is us.
อาสานะครับที่ ทำการทดลอง เพื่อ โอ้โหศัพท์ทางวิทยาศาสตร์เยอะมากเลยนะครับ
We immediately subordinated those who were conducting the experiment
โอเคเรื่องของเรื่องก็คือเรามีความ
and assigned them to tasks we needed them to carry out.
เชื่อว่ามีชั้นบรรยากาศที่ชื่อว่า Noosphere นะครับผม
According to our calculation,
ซึ่งเป็นเรื่อง ของการควบคุมจิตใจนะ
Earth is surrounded by a special informational field,
เพราะฉะนั้น เขาก็เลยทำการทดลองโดยเอา7คนนี้มาเข้าในเครื่องทดลอง
the so-called
แล้วก็ทำให้
noosphere. It includes all the inhabitants of the planet
ไปบังคับให้ Noosphere เพื่อทำให้คนเราอะเอาความโลภโกรธหลงอะไรพวกนี้ออกมาครับ
with cognitive abilities. Our main goal was to make small adjustments to the noosphere, allowing us to remove things like anger,
ให้คนเรามีแต่ความสุขนะครับผม แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ทำพลาดนะครับผมมันก็เลยเกิด
cruelty,
The Zone ขึ้นมา
greed, and other negative factors from the planet.
โอเคงั้นคำถามต่อไป
What you see is the result of ill-considered intervention in the Earth's noosphere.
แล้ว The Zone คืออะไร มันมาอย่างนี้ได้ไง มันคือข้อผิดพลาดที่ทำการทดลอง จาก Noosphere นะครับผมมันก็เลย
Attempts to affect the noosphere brought about a local crack. The zone is simply the visible manifestation of this crack.
มันทำให้ชั้น บรรยากาศแตกออกมานะครับ มันก็เลย เกิดขึ้นที่อย่างนี้ แล้ว เกิดอะไรขึ้นกับกู
You're a bolt that fell out of the machine.
เซล็อกอยากรู้
Unfortunately, that did not come to our attention for a long time.
อ๋อ ตอนแรกก็ไม่มีอะไร
From the moment the zone was formed,
แต่ ว่ามันมีคนพยายามเข้ามาที่ ใจกลาง The Zone มากเกินไป
many people have tried to get to its center,
ครับ ซึ่ง มันทำให้ เกิดการขัดแข้งขัดขาในการวิจัย
but we cannot let that happen.
ซึ่งมันทำให้เกิด ขึ้นไม่ได้นะครับ
Humanity is not ready for the truth.
ผม เราก็เลย ทำการ
That is why we recruited stalkers by promising them fulfillment of their most coveted desires.
เขาเรียกเกณฑ์ Stalker โดยการ
Once recruited,
สะกดจิตนะครับ เปลี่ยนทุกคนให้กลายเป็นพวก Monolith นะครับผม
they would be sent to protect the zone's secret.
ทำให้มาปกป้องใจกลาง The Zone นั่นเอง แล้วที่นี่เกิดอะไรขึ้นวะ
It was the best place.
มันเป็นที่ที่ที่ดีที่สุด
After the explosion in 1986,
ที่ใช้ทำที่นี่ครับหลังจากการระเบิดของโรงไฟฟ้าเป็นปี 1986 มันก็ไม่มีใคร
there were very few people left in this area, and we could work without fear of being found.
อยู่ที่นี่ นะครับและแน่นอนว่าเราสามารถทำงานการวิจัยโดยไม่ถูกตรวจพบนะครับผม
Further, there were many powerful antennae here,
อีกอย่างที่นี่มันมีเสารับ
which are extremely important
สัญญาณ antenna เยอะนะครับ
for our cognitive optimization experiment.
ซึ่งใช้ในการทดลอง นี่เองโอเค ถ้างั้นแล้วการระเบิดในปี 86นี่
No, we had nothing to do with that.
งานพวกมึงปะ ไม่ ไม่ใช่เรื่องนี้
Most of us were only starting out in science back then.
ตอนปี 86 คนที่คงอยู่ใน
The Chernobyl zone was not used as a testing site for experiments
โครงการนี้ยัง เพิ่ง เริ่ม ต้นเป็นนักวิจัยใหม่ๆเลยนะครับผม
until 1989.
โอเค แล้ว
Stalker is a coded acronym
Stalker ที่ถูกสับกับ Stalker อะไร
which we use to mark agents programmed for particular mission.
Stalker เป็น code name mark ไว้ ว่ามันเป็น agent นะครับ
Your mission as our agent
ภารกิจ ของนายก็คือ
was to kill Strelok and his group.
ฆ่าเซล็อกกับกลุ่มเพื่อนของเขา
They got too close to finding out things they shouldn't know.
เพราะว่าพวกเขามา ค้นพบความจริงก็คือที่นี่นะครับ
We created a network of psi fields on the way to the zone center
มาก เกิน ไป เราก็เลยสร้าง เครือข่ายพลังจิตขึ้นมานะครับ
in order to recruit agents.
เพื่อกันทุก
You know one of these fields by the name of Brain Scorcher.
คนนะ ที่ชื่อว่า Brain Stalker
When a stalker attempts to reach the zone center in order to fulfill some wish,
ก็ คือใครที่ เข้ามาก็คือจะโดนสะกดจิต นะครับผมและกลายเป็น
we acquire control over his consciousness and program him to a specific mission.
Monolith
A mistake was made,
แต่ว่าเกิดความผิดพลาดขึ้นนะ ครับเนื่องจากเพราะว่า
and your mission
C Consciousness เนี่ยแยกไม่ออกนะครับ
was to kill yourself.
ว่าใครเป็นใครก็เลยจับ Strelok มาแล้วก็ป้อนคำสั่งให้ Strelok ฆ่าตัวเองเป็นยังไงล่ะ แม่งเหี้ยแม่ง
The transports we use to send our marked agents into the zone.
แล้ว Death Truck คือเหี้ยอะไร อ๋อ เป็น รถเอาไว้ส่ง agent เข้าสู่ The Zone นะครับ
They infiltrate the stalker community
ทำการแทรกซึม พวก community ต่างๆใน
and carry out our orders without realizing it.
The Zone นะครับแล้วก็ทำ คำสั่งที่เขาให้มาโดยที่ไม่รู้ตัวนะ
Unfortunately,
ครับ
more than half of stalkers die during transportation.
แต่แน่นอนว่าเกินครึ่งนะ ครับตายระหว่างขนส่ง
The zone is very unstable.
เพราะว่า The Zone มันไม่ค่อย แน่นอน
You are one of our agents sent to kill Strelok.
And we're now trying to work out
แล้ว ไงต่อวะมึงอะ
how we made that mistake. That depends on you.
เกิดขึ้น อยู่กับมึง
The zone is growing.
The Zone กำลัง เติบโต
We are trying to restrain its expansion,
เราพยายามที่จะไม่ให้มันขยายออกไป
but humanity seems to be intent on hindering our work.
นะครับ ผม
Our resources are not limitless, and the bodies connected to C consciousness
อ๋อ หมายความว่าคน7คนที่อาสามาเป็น
eventually die. If you join us,
C Consciousness เนี่ยร่างกายเนี่ย
we can restrict the zone's growth.
คือตายไป แล้วแล้วก็เริ่มจะไม่ดีนะครับ
If you decide otherwise,
อยากได้ คนใหม่มาแทน
we cannot make a credible prognosis of the outcome.
ซึ่งสำหรับผมนะ คือมึงอยู่กัน7คนพยายามเสียสละร่างกายไปแล้ว เพื่อที่จะแก้ไขเรื่องนี้ คือตอนแรกมึงไม่แก้ไขเว้ย มึงแค่จะทำให้ คือเจตนารมณ์มึงอะดี แต่ว่าผลออกมาคือมันแย่ แล้วมึงอะแก้งานตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นกูจะไม่เข้าร่วมกับมึง เพราะดูจากสภาพแล้วมันต้องขยายมากต่อแน่ๆเลย ซึ่งแน่นอนว่ากูไม่ช่วยมึงหรอกไอ้เหี้ย เรื่องอะไรใครจะช่วยมึง อ้าว แล้วอันนี้อะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่า โอ้โห กูต้องบุลุยอีกแล้ว โอเคครับ เราไปลุยกันต่อ เกมนี้จะจบลงเมื่อไรเมื่อใดนะครับผมไม่มีทางรู้เลย เฮ้ย มึงก็ส่งคนมาขัดกูจัง เก่งจริงๆไอ้เหี้ย เรื่องขัดแข้งขัดขาคนอื่นเนี่ยดีจริงๆ ปึ๊บ โอเค ผมก็ขอเซฟไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม ก็สำหรับ S.T.A.L.K.E.R. Shadow of Chernobyl Part ที่ 10 ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า คลิปหน้าในตอนสุดท้าย ตอนแรกผมนึกว่าตอนนี้จะเป็นตอนสุดท้ายแต่ว่าไม่ใช่ว่ะ เพราะฉะนั้น คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย